สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็เป็น วันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ 2567 นะครับ เวลา 17:19 น.นะครับ สำหรับวันนี้ก็ เราก็ได้ช่วงเช้านะครับก็พูดเรื่องเกี่ยวกับ เล่าประสบการณ์อะไรต่างๆเกี่ยวกับ การไปท่องเที่ยวพักผ่อนของเราไปบ้างแล้วนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ บ้านน้อยบนรถของเราก็เดินทางมาถึง 53 คืนแล้วนะครับ ในรอบ 1 ปีกับ 4-5 วันนี้นะครับผมก็ถือว่า เข้าปีที่ 2 แล้วนะครับผมที่เราได้ไปท่องเที่ยวมานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามด้วยนะครับ ครับผมประเด็นต่อไปจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ Work Life Balance หน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่า หลังๆมานี่ไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่นะครับพูดถึงแต่เรื่อง การไปท่องเที่ยวแคมปิ้งพักผ่อนนะครับ Work Life Balance นี่ที่ผมจะพูดถึงก็คือเรื่องการ ใช้ชีวิต นะครับเรื่องการทำงาน นะครับเรื่องการทำงานเรื่องการเก็บออมการใช้จ่าย หรือรวมไปถึงในแต่ละช่วงเวลาของ ชีวิต ของผมเองนี่แหละครับก็จะเอาประสบการณ์ตัวเองนี่แหละมาเป็นบทเรียนนะครับ มาพูดถึงที่ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ คำว่า work life balance ของผมนี่จริงๆมันจะเปลี่ยนไปได้ตลอดนะ เมื่อก่อนนี้เราก็ไม่คิดว่าจะใช้คำนี้หรอกนะครับ ช่วงหนึ่ง เราก็ทำงานมุ่งมั่น อย่างเต็มที่นะครับ ก็หมายความว่าช่วงที่เรายังมี กำลังวังชานะครับ เราก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ การไปเที่ยวพักผ่อนนี่อาจจะเป็น ปีละครั้งสองครั้ง ที่หยุดยาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือว่าไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์อะไรอย่างนั้นเราถึงจะได้ไปเที่ยว นะครับส่วนเวลาทั้งปีเราก็ต้องทำงานนะครับทำงานอย่างหนักด้วยนะ อย่างหนักในที่นี้หมายความว่า คือมีงานเข้ามาถึงกี่โมงกี่ยามก็ทำเต็มที่นะครับ นั่นคือช่วง ผมว่าน่าจะตั้งแต่ผม เรียนจบมา อีกเป็น10 ปีนั่นแหละเราใช้ชีวิตอย่างนั้น เราทำงานอย่างนั้นอย่างหนักนะครับ แต่ว่าช่วงนั้นร่างกายมันก็คงจะ ไหวด้วยแหละเนาะ ร่างกายก็ ยังอายุไม่เยอะนะครับก็อาจจะสู้ไหวนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมได้เรียนรู้อย่างหนึ่งนะ ว่าความสำเร็จ ของคนนี่คนที่เขาประสบความสำเร็จนี่ไม่ใช่ว่าเขาจะ มีทักษะ ความสามารถอย่างเดียวนะครับ เขาอาจจะมี ความสามารถในเรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจ ได้ดีกว่านะครับรับมือได้ หรือมีจังหวะเวลาโอกาส ที่ดีกว่า หรือที่มาพอดีหรือที่กล้าได้กล้าเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่านะ เราจะไปคาดหวังว่าคนที่เรียน ได้เกรดสูงกว่าเพื่อนนี่หรือว่าคนที่ได้เรียนได้อันดับต้นๆของเพื่อนนี่จะรวยกว่านี่ไม่ใช่นะผมบอกเลย ก็มันการเรียนในห้องก็เป็นส่วนหนึ่งครับ การเรียนในห้องก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนการออกมาใช้ชีวิตจริงนั้น เราก็เห็นเพื่อนหลายคนนะ ที่อยู่หลังห้องแต่ตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ก็เขามีความกล้าได้กล้าเสียนะผมว่า กล้าลงทุนธุรกิจกล้าทำอะไรที่ ใหญ่โตกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงอะไรอย่างนี้นะ ผมมองว่า ก็ทำให้เขามี การเติบโตอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นนะครับ แต่สำหรับบางคน ก็อาจจะเติบโตไปตามสายงานสายอาชีพของตนเองนะครับ บางคนก็เติบโตไปตามสายงานสายอาชีพของตนเองนะครับ เพราะฉะนั้น ผมมองว่า มันมีความหลากหลายอยู่พอสมควรนะครับ มีความหลากหลายอยู่พอสมควรในเรื่องของการใช้ชีวิต มันไม่ใช่ว่าหรือบางทีนะมันไม่ใช่ว่าเราเป็นคนดีเรามีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ เราก็อาจจะประสบความสำเร็จระดับหนึ่งก็ได้นะครับ บางทีมันก็มี ปัจจัยหลายอย่างเข้ามาผสมปนเปจังหวะโอกาสมันไม่ใช่ เราก็อาจจะ ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้มากกว่า คนที่เขามีจังหวะโอกาสก็เป็นไปได้นะครับ แต่ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งนะผมมีความเชื่อว่า ถ้าเรา เป็นคนดี ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจ ทำงานเก็บออมนะครับ ผมมองว่าอย่างน้อยเราก็ ไม่อดตายนะ ผมคิดอย่างนั้นนะ ผมยังมีความเชื่ออย่างนั้นอยู่นะครับ ถ้าเราไม่คดโกงใครถ้าเรา รู้จักเก็บออมนะครับ ขยันขันแข็งทำมาหากิน ไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นหรือตัวเอง ผมมองว่า สำหรับผมนี่ถือว่าโอเคแล้วนะ อาจจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรอก เพราะว่าเท่าที่สังเกตดูนี่ มันจะยากนะครับ การที่เราจะรู้ได้ยากเลยนะ ว่าใครจะรวยไม่รวย บางทีก็อย่างที่เขาว่าแหละครับ บุญวาสนาก็ แข่งขันกันไม่ได้ บางคนเนี่ยเห็นจังหวะและโอกาสนะ แต่ไม่กล้าลงทุน บางคนก็เห็นจังหวะและโอกาส แต่มันนานมันล่วงหน้านานเกินไป มันไม่เหมาะสมกับสภาพตลาดหรือเศรษฐกิจ ในขณะนั้น บางคนก็ เจอ สถานการณ์ที่ไม่คาดคิดคาดฝัน ก็อาจจะล้มลุกคลุกคลานนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้อง เอาแน่เอานอนไม่ได้นะ ผมมองว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ ตอนนี้ผมอายุ 45 ปีนี่นะ ในความคิดของผมไม่รู้ว่าถูกหรือผิด ผมมองว่า หนึ่ง ถ้าเรา มีความพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด เราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด เราเรียนรู้ สอง เราเป็นคนดี เราไม่เกเร นะครับ สาม เราก็ไม่เลือกงานหรือว่าพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆได้ เราไม่ขี้เกียจนะครับ ผมมองว่า อย่างน้อยเราก็ ไม่อดตายนะ ทำไมผมพูดอย่างนี้ มันจะไปถึงขั้นรวยไม่ได้เหรอ ผมไม่รู้สิ ผมเองก็อาจจะไม่ได้ไปถึงขั้นรวยได้ ก็เลยอาจจะพูดไม่ได้ เพราะว่าอย่างที่เราทำอยู่นี่มันก็ เรียกว่ารวยไม่ได้ด้วยนะครับ ก็เลยไม่กล้าพูด แต่ผมก็เลยเอาแค่ว่า limit คือ กลางๆ ก็คือพอไปพอมา มี บ้านอยู่ มีค่าซื้อเงินซื้อข้าวกิน มีอยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยวได้บ้างอะไรนี่ครับ ในประเทศนะ ไม่ใช่ไปแบบต่างประเทศต่างทวีปอะไรมากๆนี้ก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมนะครับคำว่า work life balance ของผมนี่ หนึ่ง ในขณะที่เรายังมีแรงทำงาน เราก็ทำเต็มที่ อย่างทุกวันนี้นะ ผมก็ไม่ได้เลือกงานนะ ถ้ามีงานเข้ามาผมก็ทำนะครับ ผมคิดว่าคนที่เขามองเห็น ความสามารถเรา เราเองเราอาจจะประเมินตัวเองต่ำไปก็ได้นะ คือบางทีเราไม่อยากรับงานเพราะว่ากลัวงานไม่ดีนู่นนี่นั่น แต่ว่าคนที่เขาเอางานมาให้เราทำนะผมว่าเขาอาจจะประเมินเราแล้วว่า เราสามารถที่จะทำงานชิ้นนี้ได้ อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็ใช้หลักการว่า เมื่อมีงานพิเศษเข้ามานี้เราก็ต้องทำ นะครับ ก็อาจจะเป็น พอได้ ค่าน้ำมันรถหรือค่า ขนมอะไรก็ว่าไปก็ยังถือว่าดี ก็ถือว่าให้เราได้ ยังมีพื้นที่ อยู่ในวงการ นั้นๆอยู่นะครับ อาจจะ สามารถ ต่อยอด หรืออะไรในอนาคตได้นะครับ อันนี้ผมคิดว่า ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Work Life Balance นะ ในการปรับตัว ในแต่ละช่วงของสภาพเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม อันนี้เพื่อนผมเคยพูดไว้ดีนะ เรื่องเกี่ยวกับการเรียนหนังสือเนี่ย การมีวุฒิการศึกษาเนี่ย เขาก็บอกว่าถ้ามีโอกาสก็ให้เรียน แล้วมันมีช่วงหนึ่งผมก็เรียนจบปริญญานี่แหละ แต่ผม แอนตี้งานในระบบ ผมไม่เข้า ผมอยู่นอกระบบ ฟรีแลนซ์อะไรไปก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าเพื่อนผมเนี่ย เขาพูดคำหนึ่งนะ ผมยังจำได้ดี เขาบอกว่าการที่เราเอาตัวเราเองไปไว้ในระบบก็เหมือน เราฝากเงิน อันนี้ผมก็ <laughs> อาจจะฟังดูงงๆนะ แต่ว่าที่ผมเข้าใจคือเขาพยายามจะบอกว่า แค่เราเอาตัวเราเองที่มีวุฒิการศึกษาเนี่ย ไปอยู่งานไปทำงานนี่แหละครับ ไปประจำอยู่ หน่วยงานบริษัทหรือหน่วยงานอะไรสักอย่าง เขาก็จะจ่ายค่าจ้างเรา ตามวุฒิ การจบการศึกษาของเรามานะครับ อันนี้ ที่เพื่อนเขาพูดอย่างนี้ ก็อาจจะอย่างหนึ่ง เขาก็สู้ชีวิตเพราะตอนที่เขาเรียนมาน่ะ เขาก็อาจจะ เรียนไม่จบก็ด้วยสภาพปัญหาทางการเงิน แต่เขาเป็นคนเรียนเก่งนะ เขาเป็นคนเรียนเก่ง แต่ว่าอันนี้ผมก็ได้เรียนรู้จากเพื่อนของผม ว่าการที่เรา มีวุฒิการศึกษาไว้ อันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะครับ ที่เราควรจะทำ ครับผมประเด็นต่อไปนะครับ อาจจะเกี่ยวเนื่องกัน ก็คือตอนนี้นะ ณ เวลานี้นะ ที่ผมอายุ 45 ปีเนี่ย ผมเริ่มมีความเชื่ออย่างหนึ่งเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมกะว่าผมจะรวยนะ แต่ว่าผมทำไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะมุ่งมั่นตั้งใจ อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนความคิดใหม่ ผมก็เลยเปลี่ยนความคิดใหม่ว่า คนเรานี่ เอาแค่ว่า ไปได้นะ มีเงินซื้อข้าวกินมีบ้านอยู่ พอได้ไปเที่ยวบ้างก็ไปได้ ผมถือว่าเขาประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะ ไม่ต้องเอาถึงขั้นกับว่า ร่ำรวยเงินทองมหาศาลอะไรนะครับ เอาแค่นี้ผมก็ถือว่า เขาประสบความสำเร็จแล้ว เอาแค่นี้ผมก็ถือว่า มีความพร้อม ในการใช้ชีวิตแล้ว เอาแค่นี้ผมก็ถือว่าเขารวยแล้วนะครับ มันอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันแหละที่เราเองก็ทำธุรกิจไม่สำเร็จ เนาะแล้วเราก็เลยปรับเพดานของเราลงมาเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็อาจจะฟังดู บางท่านอาจจะฟังดูหดหู่นะสำหรับบางคนที่เขามีพลังงานเต็มเปี้ยที่เขา <laughs> คิดว่าจะรวยได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ความหมายผมว่าไม่ใช่ว่าผมหยุดทำงานนะครับ คือผมให้เป็นขั้นบันไดอย่างตอนเนี้ย ถ้าเราพอมีเงินซื้อข้าวกินเราพอมีบ้านอยู่มี เงินเก็บบ้างนิดหน่อยไปเที่ยวไปอะไรบ้าง ผมก็ถือว่ารวยแล้ว นะครับ แต่ว่านะผมคิดว่าอย่างนี้นะ อย่างงานต่างๆที่มีเข้ามาไม่ว่าคุณจะเป็นงานประจำหรืองานพิเศษหรือ คุณไปลงทุนอะไรก็ให้พอดีแต่กำลังของเรา ไม่ใช่ว่าทุ่มสุดตัวหรือโลภเกินไปจากการที่เราเห็นว่า ผลตอบแทนสูงเกินไปนะมันอาจจะยากอยู่นะผมว่า ดังนั้นแล้ว ผมคิดว่างานที่เราทำหรืองานพิเศษที่เราทำถ้าเราไม่หยุดนะ ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้ามันจะรวยมันก็รวย ถ้ามันจะรวยได้นะ มันก็รวยถ้ามันรวยไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเราทำเต็มที่แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอย่างงานพิเศษที่เราทำเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้รายได้อะไรมากมายนะแต่ว่า ก็เป็นไปได้ที่เขายังจ้างเราอยู่นะผมว่านะอันนี้ก็ไม่ธรรมดานะ <laughs> เพราะว่าทุกวันนี้มันคนรุ่นใหม่ทั้ง คู่แข่งเรืออะไรต่างๆคนทำก็มากใช่ไหมครับหมายถึงว่า ธุรกิจต่างๆก็มีการแข่งขันเนาะผมเลยมองว่า เรา จงมีความพอใจในสิ่งที่เรามีหรือที่เราทำหรือที่เราเป็นอยู่ นะครับ ถ้าเรามีทำงานอยู่ต่อเนื่อง ถ้ามันมีจังหวะโอกาสดีๆผมว่าเราก็อาจจะ มีมากขึ้นก็ได้ แต่ว่าความหมายผม อยากให้ปัจจุบันที่เราเป็นอยู่นี่ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จ ระดับหนึ่งแล้วถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมาย หรือแม้แต่หนี้สินบ้านรถเราก็ยังมีอยู่ ผมก็ใช้แนวความคิดแบบนี้เลยนะ ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะครับ ครับในประเด็นต่อไปนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันเกี่ยวกับ Work Life Balance ก็คือการบริหารจัดการการเงินส่วนบุคคล ถามว่าทำยังไง ให้อยู่ในสภาพคล่องที่พอไปได้นะที่ผมพูดถึงนี่ไม่เอาถึงขั้นร่ำรวยนะ ถ้าตามที่ผมศึกษามานะ แล้วก็สิ่งที่พยายามทำเนี่ย เราต้องมีเงินเก็บออมอยู่เสมอนะครับ ถ้าตามหลักการนี่ก็คือ6 เดือน ถ้าสมมติว่าณปัจจุบันเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายที่ 10,000 บาทต่อเดือน ไม่ว่าจะหนี้สินหรือ อยู่กินใช้ จริงๆ 10,000นี่ผมก็ไม่พอนะหนี้บ้านหนี้รถก็ ปาไปเยอะแล้วก็น่าจะประมาณสัก 30,000 ถ้ามีล่วงหน้าสัก6 เดือน6 3 18ก็น่าจะสักประมาณ100,000 กว่าบาท อันนี้คือวิธีคิดคำนวณนะครับคือในระยะเวลาที่เราเขา คำนวณให้เรา6 เดือนเนี่ยก็คือ ในกรณีที่เราอาจจะตกงาน แล้วเรายังไม่มีรายได้ช่วงนั้น เรา ก็ต้องหาโอกาสในการทำงานหรืออะไรต่างๆให้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวความคิดอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับผมในประเด็นต่อไปนะครับ จากประสบการณ์การใช้ชีวิตของผมมา 45 ปีนะครับ หลังจากที่ผมเรียนจบ ผมก็ออกมาทำงาน ส่วนตัวนะครับฟรีแลนซ์ธุรกิจส่วนตัวนี่ อยู่เกือบ10 ปีนะครับ ผมว่ามันจะขึ้นเป็นพีระมิดนะ ช่วงแรกๆ 2-3 ปีเราก็ต้อง มุ่งมั่นอดทนเพื่อที่จะให้งานที่เราทำมีรายได้ หลังจากนั้นช่วงที่เราจะเก็บ เงินได้ ก็น่าจะเป็นช่วงปีที่ 4 5 6 นะครับปีที่ 7 8 9 นี่อาจจะ เริ่มเป็นขาลงแล้ว สำหรับผมนะสำหรับเฉพาะผมคนเดียวเนี่ยผมมองเห็นวัฏจักร จะประมาณ10 ปีนี่แหละที่มันขึ้นลงอย่างเงี้ย นะครับ คือพูดง่ายๆว่ามันถ้าเราไม่เติมหรือไม่ปรับปรุงกิจการเนี่ย มันก็มีโอกาสที่งานนั้นๆ จะแย่ลงนะครับ หรือจะไม่มีลูกค้าหรือจะอะไร ประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา เป็นสิ่งที่ผมได้ประเมินหรือสิ่งที่ผมได้เห็น นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ในช่วงที่เราได้เนี่ยผมคิดว่าเราก็ต้องเก็บออม ให้มากพอสมควรนะ หรือไม่งั้นก็ต้องมองหา ธุรกิจหรือการลงทุนอย่างอื่นเสริมเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ เพื่อที่จะให้เราได้ งบประมาณ ต่างๆมาใช้จ่ายในชีวิตนะครับ อันนี้คือในส่วนของผมเนาะ น่าจะประมาณสัก 2-3 อย่างในธุรกิจที่ผมเห็นวัฏจักร10 ปีนี้ เพราะฉะนั้นช่วงที่มันขึ้นช่วงที่มันพอที่จะได้เงินบ้าง ก็ต้องเก็บออมไว้ให้เยอะหน่อยนะครับ สัดส่วนการเก็บออมนี่ต้องเยอะหน่อย เพราะว่าเราต้องเผื่อไว้สำหรับช่วงที่เรา จะไม่มีรายได้หรือช่วงที่เราจะเป็นขาลงนะครับ ซึ่งผมเอง ประเมินจากตัวเองนี่แหละครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ผมพยายามจะมองดูว่ามันมีไหมคนที่เขาทำธุรกิจ แล้วขาขึ้นตลอด มันจะมีอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ขาขึ้นนี่ก็คือ เขาก็ใช้วิธีการแบบเดียวกันกับเรานี่แหละ แต่ว่างานที่หรือฝีมือหรือผลตอบแทนที่เขาได้มาเนี่ย มันเยอะถึงขั้นกับว่า คือสบายไปทั้งชาติเลย คือไม่ต้องทำอีกแล้วอะไรประมาณนี้แต่เรายังไม่ทำไม่ได้ถึงขนาดนั้นเนี่ยครับ มันมีเหมือนกันนะครับอย่างเขาอาจจะเป็นศิลปินดาราที่มีชื่อเสียง ใครๆก็ต้องใช้บริการเขาอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ไปเลย ก็คือไปเลยแบบคือว่ามัน ก็อาจจะทำไม่ถึง10 ปีหรือขาขึ้นเนาะ ถ้าคุณเก็บออมส่วนนั้นได้ก็สามารถที่จะ หลังจากนั้นถ้าวางแผนดีๆนะก็สบายไปเลยหรืออาจจะ เพียงพอต่อการใช้ชีวิตหลังจากที่เราไม่มีงาน แล้วก็เป็นไปได้นะครับ แต่คนที่จะทำอย่างนั้นได้นะครับผมว่ามันส่วนน้อยนะครับ คนที่จะประสบความสำเร็จได้ขนาดนั้น100 คนนี่มันจะมีสักคนหนึ่งไหมนี่ หรืออาจจะเป็นพัน ก็ไม่แน่นะผมว่านะ กฎ90 ต่อ 10มันอาจจะใช้ได้อยู่นะ เรามาดูธุรกิจอย่างอื่นสิถ้าไม่ใช่ศิลปินดาราที่ เขาประสบความสำเร็จธุรกิจอย่างอื่นที่เขาทำ แล้วเขาประสบความสำเร็จมีไหม แน่นอนถ้าเป็นประเภทงานเงินเดือนอันนั้นก็จะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง แต่ที่ผมสังเกตเห็นนะถ้าเป็นงานเอกชนเนี่ย45หรือ40ต้นๆหรือ40กว่าๆนี่ เขาจะหาวิธี lay off เหมือนกันนะครับ ก็มีประเภทนี้เหมือนกันนะครับก็ต้องหาอาชีพเสริมไว้ เหมือนกันเนาะอันนี้สิ่งที่ผมมองเห็น ทีนี้มาสังเกตดูเพื่อนๆหรือบางคนที่เขาทำประสบความสำเร็จ อย่างอื่นมีไหมเท่าที่มองดู ส่วนหนึ่งอาจจะไปอยู่เมืองนอก ก็อาจจะไปได้นะครับอาจจะไปได้ หมายถึงว่า ไปใช้ชีวิตการทำงานอยู่เมืองนอกก็ น่าจะมีรายได้ที่โอเคนะครับ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ก็ไม่มากนะครับ อีกส่วนหนึ่งเท่าที่ผมสังเกตเห็นคนประสบความสำเร็จนะ เขามีความมุ่งมั่นค่อนข้างสูงนะอย่างเช่นบางคน ก็ ซื้อขายประเภทที่ดิน นะครับ หรือบางคนอาจจะ ทำหอพักอพาร์ตเมนต์หรือ รีสอร์ทให้เช่าอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ทำอย่างอื่นประกอบกันไปด้วยเช่นอาจจะ ขายประกันไปด้วยหรืออาจจะ เป็นนายหน้าขายที่ดินหรืออะไรพวกเนี้ย คือดูโดยภาพรวมแล้วก็คือ มีความมุ่งมั่นทำหลายอย่างนะครับเพื่อที่จะ สามารถให้มีรายได้ในส่วนนี้เกิดขึ้นนะครับ ครับผมก็เป็น เรื่องราวนะครับเป็นประสบการณ์บางส่วนที่ผมเองก็ ผ่านมาเนาะประสบพบเจอมาก็อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งอาจจะถูกหรือไม่ถูก ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงของผมที่ผ่านมาที่พบเห็นนะครับ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ทีนี้จะมาเชื่อมโยงเข้ากับ Work Life Balance ของเรานะครับเมื่อเราผ่านมา ใช้ชีวิตผ่านมาเกินครึ่งชีวิตแล้วแหละผมว่า 45 ปีเนี่ย ผมก็มาปรับสมดุลชีวิตใหม่นะครับ ก็คือว่า หลังจากที่เรามุ่งมั่นทำงานมาตลอด มันจะรวยมันก็ไม่รวยหรอกครับ มันก็จะได้เท่านี้แหละผมก็เลยคิดว่าเท่านี้ก็คือ พอใจแล้วนะครับ ส่วนมีเวลาวันหยุด เราก็ออกเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนก็มีแค่นั้นเลยนะครับ สำหรับการใช้ชีวิตก็ถือว่า ปรับเปลี่ยนมุมมองในการใช้ชีวิตก็ช่วยให้เรา มีความสบายใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับผมในประเด็นต่อไปถ้าพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการไปแคมปิ้งของเราการไปท่องเที่ยวของเราพักผ่อนนะครับ ก็ขออนุญาตแจ้งอีกครั้งว่าบ้านน้อยบนรถของเรานี่ ตัวตู้นอนนี่เราได้มาในราคา 89,000 บาทนะครับ จากพี่ธาดาบ้านบนรถนะครับ ที่เราได้มาก็จะเรียกได้ว่าเป็นตู้รีโนเวทมือสองก็ได้เพราะว่า พี่เขาก็ใช้มาสัก เป็นปีแล้วล่ะนะครับอันนี้ผมก็ ซื้อต่อ เขามานะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อไปทาง เพจธาดาบ้านบนรถนะครับใน Facebook หรือใน YouTube ก็ได้นะครับผม ราคาก็คงจะแตกต่างกันไปตามรูปแบบตามวัสดุตาม ลักษณะของรถนะครับผม น้ำหนักนี่ประมาณ250กิโลนะครับ วัสดุเป็นสแตนเลสอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ เป็นแผ่นโพลีอันนี้ผมจะขออนุญาตพูดไปด้วยนะว่า ผมมองว่ามันทนทานนะ ไม่รู้สิผมสังเกตเขาคุยกันใน YouTube นี่แหละ ผมเห็นเขาถามกัน เขาถามว่าผ้าใบผ้าเต็นท์ที่ใช้ทำ rooftop เต็นท์เนี่ย จะมีอายุกี่ปี แต่ผมว่ามันน่าจะนานอยู่เหมือนกันนะผ้าใบผ้าเต็นท์ที่ทำเนี่ย ผมว่ามันน่าจะได้นานหลายปีอยู่นะครับ จะถึง5ปีไหมแต่เท่าที่ผมได้ยินเขาน่ะบอกประมาณ3ปี แต่ผมคิดว่าน่าจะได้นานกว่านั้น นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นวัสดุแบบของเราเนี่ยสแตนเลสอลูมิเนียม ผมว่ามันจะนานกว่านั้น นะครับผมว่า คือมันออกแบบมาสำหรับการ โดนแดดโดนฝนโดนน้ำอะไรประมาณนี้นะผมว่าก็น่าจะ มีความสบายใจในเรื่องของการทนทานต่อ ลมแดดฝนได้นะครับโดนฝนโดนอะไรก็น่าจะโอเคนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ลองดูก่อนนะครับว่าการใช้งาน ในระยะยาวจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็ผ่านมาปีหนึ่งแล้ว ส่วนที่เป็นอลูมิเนียมเป็นสแตนเลสอะไรก็ยังทนทานอยู่แต่ส่วนที่มีความสึกหรอ ก็อย่างเช่น ตัวซิลิโคน ที่ใช้ไอ้ ตรงขอบตรงมุมอะไรต่างๆนะครับซิลิโคนเนี่ยผมว่าเขามีอายุของเขา บางจุดนี่ก็เริ่มร่อนแล้ว นะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ เอาซิลิโคนไป อุดไป ทำใหม่นะครับเพราะว่ามันก็อาจจะมีซึมบ้างเล็กน้อยจากร่องรอยซิลิโคนที่มันเสื่อมไป คือพูดง่ายๆว่าในสภาพมันใช้งานได้อยู่ก็ใช้ไปก่อนนะครับผม อาจจะมีการไปเข้าศูนย์ service <laughs> กับพี่ตาดาหรือยังไงเดี๋ยวอาจจะ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ